เพราะรอยยิ้มของลูกน้อยคือความสุขของคุณ เปาเปาจึงใส่ใจในทุกขั้นตอนเพื่อให้แน่ใจว่าผ้าอ้อมทุกชิ้นถูกผลิตขึ้นด้วยความใส่ใจ โดยคำนึงถึงความสะอาด ปลอดภัย และได้มาตรฐานก่อนถึงมือคุณ เปาเปาผ่านการวิจัยโดยทีมผู้เชี่ยวชาญ พร้อมทั้งผสานนวัตกรรมล่าสุด Super Power Gel จากประเทศญี่ปุ่นและเยอรมนี ให้พลังการซึมซับและล็อกของเหลว ผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่ทำให้ระคายเคืองต่อผิวบอบบางของลูกน้อย พร้อมผิวสัมผัสลายนูนพิเศษ แห้งไว ระบายอากาศได้ดี ให้คุณและลูกน้อย โบกมือลาผื่นคันจากผ้าอ้อมได้เลย เพราะเราได้ศึกษาและวิเคราะห์ปัญหาจากคุณแม่กลุ่มตัวอย่าง จนได้คุณสมบัติที่พรีเมียม ซึมเร็ว ล็อกแน่น แห้งนาน เพื่อตอบโจทย์คุณแม่ Gen ใหม่ เปาเปาผลิตในโรงงานที่ได้รับการันตี มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พัน Dermatological Test จาก เอส จี เอส ทำให้มั่นใจได้ว่าในทุกขั้นตอนการผลิต เปาเปาใส่ใจ และต้องการมอบสิ่งที่มีคุณภาพที่สุดให้คุณ เปาเปาผ้าอ้อมคู่ใจที่คุณแม่ Gen ใหม่เลือกใช้ ให้คุณยิ้มง่ายทั้งครอบครัว